เฮ้ยอสู นี่ไงเอาเพื่อนได เรียบร้อยหนึ่งฟอร์เรติโน กลับเลยแล้วกันไปแล้วเรียกต่อ อย่างนี้ก็เอาดิครับ เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งขอ ให้เตะนี่ชัวร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีพี่น้องคนเรียนทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาเล่นนาครอสคิลัวให้ท่านผู้ชมดูนั่นเองนะครับวันนี้เรามาไต่ rank กับเพื่อนนั่นเองนะครับผมก็จะได้เป็นเซตสายไม่ออกรองเท้านะฮะเป็นโซลิเวอร์โอมิอาร์มเลยสายที่แบบตอนนี้นักแข่งเริ่มเอามาเล่นกันแล้วนั่นเองนะครับผมป๊อกป๊อกอะไรอย่างเงี้ยผมขอแนะนำเพจขาย ID เกม ROV ที่มี skin rare rank สูงเริ่มต้นเพียง30 บาทมี ID ให้เลือกมากกว่า200 ID และเพจนี้ยังรับซื้อ ID ราคาร้อนเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปส่วนใครที่อยากเติมคูปอง ROV ผมแนะนำเลยเพจพ่อมดเคว่าเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเองใช้แค่เลข Open ID เท่านั้นแถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วยเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพย์เท่านั้นสำหรับนาครอสไม่ออกรองเท้านะฮะซึ่งมันทำให้ damage แรง แล้วก็ทำให้แบบว่ามันฟาร์มเร็วนะครับเพราะมันมี damage เยอะไงเพราะฉะนั้นมันถึงฟาร์มเร็วนะฮะแต่มันจะเคลื่อนที่ช้าๆเล็กน้อยนั่นเองนะครับผม <coughs> มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้เราก็เริ่มที่จะ comeback กลับมาเล่นนาครอสแบบจริงๆจังๆนะฮะ มาครับผม เป็นไปได้นี่ผมอาจจะลงวันละ2คลิปนะฮะเป็นไปได้เป็นไปได้ ไปค่อยๆฟาร์มมันก่อนเลยช็อตนี้ใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กันด้วยนะครับผม ฝากคนกดไลค์คนละ1ไลค์นะฮะ กดให้นิดนึงนิดนึง มันจะได้ขึ้นฟงขึ้น feed นะฮะท่านผู้ชม ไปฮะลุยฮะเดี๋ยวเข้าไปแท็กกลางตลาด โอเค เฮ้ยตอนนี้เรามีลูอี้ด้วยว่ะ ค่อนข้างที่จะแจ่มผมชอบมากเลยนะลูอี้อยู่ฝั่งเรา ต้องเล่นเป็นด้วยนะ <laughs> คือมันแบบ มันกลับบ้านมันเรียกไฟ ทำไฟพังได้เยอะอยู่อะ แต่ damage มันจะแบบไม่ได้สุดขนาดนั้นไง damage มันเอามาจากเพื่อน มันหลอดปาดไปครึ่งหลอดแล้วยิงปักโดน flicker เฮ้ย งัดติดงัดติด มา ลุยต่อเดี๋ยวผมรอ mage ซะหน่อยหนึ่งเอ้ยแต่ข้างบนเขา2เลยเหรอ ข้างบนมีถึง2อยากดักอะตรงเนี้ย ยังไง ความนัวนะช็อตเนี้ย เฮ้ย เอามังกรดีกว่า ถ้าผมเอามังกรผมเสียบูชัวร์ โอ้ยมันล่าบูออกว่ะผมว่าผมเสียบูแน่นอนเลยว่ะ เพื่อนไม่เข้าเวทด้วยนะ น่าจะไปแล้วมั้ง เรียบร้อย นาคอสมีบับบูเอ้ยปิดได้ไหม ขอได้ไหมบัฟตัวเนี้ย ขอ last shot เถอะ เฮ้ย อย่าขอเหอะตัวเนี้ย ขอเหอะอ้าว โอ้โหไม่ได้ ไม่ได้ buff คลืน แตกไม่ได้ buff คลืนนะฮะ ฝั่งเขามีปะเนี่ย เฮ้ยจิกซี่ดักอีก หวาดเสียวจัดไม่มีอะไรตอนนี้ผมเล่นอยู่ใน rank supreme 50กว่าดาวนะฮะ supreme 50กว่าดาว ค่อนข้างที่จะแบบตึงอยู่เล็กน้อยนะฮะ นี่ไงโดนไปโดนไปหนุ่มโดนไปผมพยายามมากดดันเลนล่างนะ ให้มันเล่นยากๆลิงเคลียร์กลางปะ ผมรอ นั่นไงมันจะเข้าบูผมมะเนี่ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไม่มาวะ
กำลังถูกส่งออกไป
ไปนั่นไงนั่นไงนั่นไงลิง ไม่ได้เลย จะมาแอบเอาวับบูผมมันไม่ได้ ฮึบ โอ้โหกี้ผมตายแบบรวดเร็วจัดเลยพลาดนะเมื่อกี้ลิงมาทุบคลิผม อาจจะแค่แบบว่าจะแบบหยอกๆมันซะหน่อยไม่นะคลิปกลางเอายากอะมาหลอดไม่ได้มาโซนกลางให้เราจะเอาคลิปกลางก็ยากอยู่ ไม่รู้ว่าลิงมันจะโผล่มาตอนไหน โอเคลิงมันเอาคองอยู่ผมต้องเล่นระวังลิงหน่อยนะเพราะมัน burst ผมแรงแรงนะฮะ อาจจะโดนแบบปกปักตายนะฮะ แล้วก็พยายามเล่นอย่าให้ตังเราตามมากนะ พยายามเล่นกับเพื่อนแท็ก เพื่อนแท็กพร้อมเพื่อนนะ นี่เดี๋ยวผมเล่นเลนบนเลยดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนเรียกไปกลางว่ะผมว่ามันต้องไป แบบนี้ ช็อตนี้ เฮ้ยตายปะเนี่ย เฮ้ยอสู นี่ไงเรียบร้อย เอลสูวะมาพอดี <laughs> เอลสูวะมาเฉย ให้เอลสูไปรับตริงให้ เฮ้ยเลนล่าง เลือกก่อนนะ เฮ้ยเอลสูก็ตีไปให้แล้วครึ่งหลอด โอเคสวยครับ อย่างนี้เราได้ป้อมล่างด้วยค่อนข้างดีเลย มาพร้อมลุย ไปไดกลางวะเนี่ยเพื่อน เอาเพื่อนได เรียบร้อยหนึ่งฟอร์เรติโน กลับเลยแล้วกันไปแล้วเรียกต่อ อย่างนี้ก็เอาดิครับ เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งขอ เรียบร้อย นั่นแหละครับผมนี่แหละพลังลูอี้ พลังลูอี้เป็นอะไรที่แบบเวอร์มากไฮเตะนี่ชัวร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยตายไปหนึ่ง เมื่อกี้ผมเดาสุ่มเอาเลยนะ เมื่อกี้ผมเดาสุ่มเอานะฮะ <laughs> มันอยู่นั่นจริงด้วย นี่เลยครับ เกมเรานำแล้วครับ ดาบแดงแรงฤทธิ์ช่วงนี้ผมเล่นนาคอค่อนข้างบ่อยนะครับผมไต่แรงค่อนข้างดีเลยเพราะมันเป็นตัวถนัดผมไง ไต่แรงดีจ้าลุยต่อลุยต่อแล้วแต้มนาคอสผมแบบ เยอะนะ ถ้าเล่นไปอีกหน่อยนี่ผมติดเม็ดม่วงได้เลยเนี่ย <laughs> เล่นอีกซีซั่นหนึ่งน่าจะติดเม็ดส้มอีกทีอีกรอบเลยเนี่ย ไม่เหมือนเพื่อนเขาจะเรียกไปด้านบนผมไปด้วย เฮ้ย เรียบร้อยแตกเอ้ยผมตันสวยเฮ้ยชู เอ้ย ปาดเรียบร้อย อย่างนี้จบเลยเนี่ย อย่างนี้จบเลยนะเนี่ย อย่างนี้จบเลยนะเนี่ย ผมไปเลยผมยาว ผมเอ้ยฟอร์เรนตัวเดียวเอ้ยมันอุ้ย10 วิกว่ามันจะเกิดป้องกลางมันแตกแล้วด้วย ฟลอเรนติโนโอ้มันมอบจบ เกมไว เกมไวจัด เอาได้ไง เดี๋ยวผมไม่รอด้วยผมเก็บแรงเรียบร้อย ดุเดือดเขาดุเดือดเกมไวจัดเลย ตอนนี้55ดาวนั่นเองนะครับผมโอ้โหเอาเรื่องนี้แต้มผม 4,000 กว่า 4,800 โอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย